กลับมาอีกครั้งกับพวกเขาเหล่านี้ เพื่อตามล่าหาร้านไก่ที่ดีที่สุด และวันนี้เราอยู่กันที่ Holy Chick และเดี๋ยวมาดูกันว่าร้าน Holy Chick จะทำให้นักกล้ามของเราพอใจได้แค่ไหน มาครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ Holy Chick นะครับผมเป็นร้านไก่ย่างน้องใหม่เพิ่งเปิด เมนูครบมากๆนะครับผมมีทั้งสะโพกอกปีก แล้วก็มีเครื่องในนะครับผมไก่ย่างก็มีนะเป็นส่วนสะโพกนะครับผมแล้วก็มีอาหารคลีนสำหรับนักกล้ามด้วยนะครับผมถ้าใครแบบสายลีนก็แนะนำมาจัดกันได้
อร่อยครับ กินง่าย เคี้ยวง่าย
ไก่รสชาติอร่อยครับคู่กับน้ำจิ้มแจ่วกับมะละกอดองรสชาติแบบดีมาก
สัมผัสได้ถึงความคลีนของเนื้อไก่ครับ
ไก่นุ่มนะครับ เยี่ยมครับ เหมาะกับนักกล้ามมาก
สบายมาก
ว่ามันอร่อยในตัวของมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องเคียง
ได้ได้ครับ
นุ่มอร่อยดีครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับ
นะครับอันนี้เป็นไก่ของ Holy Chick นะครับผม เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติครับ โอ้ อร่อยเลย